ครับคลิปนี้เป็นงานติดตั้ง แอร์นะครับวันนี้เป็น แอร์ TCL เป็นรุ่น TAC Pro สิบเก้า นะครับ สิบเก้า เอส นะครับเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็จะสเปคก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู นะครับ วันนี้เป็น รุ่นนี้นะครับ ได้สามดาวนะครับ เยี่ยมมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับ วันนี้ห้องจะ ครับห้องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าติด หมื่นสองพัน ก็จะ ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็น หมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ ถือว่า เผื่อ บี ที ยู ไว้นะฮะก็น่าจะได้อยู่นะครับ เมตรเก้าห้า เดี๋ยวจะลองเอาเพจไปทาบดูก่อนนะครับ อ๋อลองเพจ ครับตัวนี้ ดูดูแล้วนะครับขนาดใกล้เคียงกับ รุ่น สองหมื่นสี่พัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน รุ่นโปรนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับดูขนาดไซส์แล้วนะครับ แต่นี้เป็นรุ่นหมื่น รุ่นเบอร์สิบเก้านะครับ ตัวนี้ใกล้ขนาดใกล้เคียงกับเบอร์ยี่สิบห้านะครับรุ่นโปรนะครับ ตัวนี้สามดาวเลยนะครับ แล้วรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ตัวสำหรับตัวนี้นะครับคุณลูกค้า ไม่มี ไม่ได้สายมานะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับ ก็คือปกติจะได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาจะแถมสาย วี ซี ที มาให้ครบนะครับ จะมีสาย วี ซี ที มีท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็จะมี เทปพันมาให้ครบนะครับ อินซูนะครับ แต่ตัวนี้จะมีเพียง ตัวรีโมทนะครับให้มานะฮะ วันนี้นะครับ ที่บ้านลูกค้านะครับไม่มีระบบกราวนะครับ รุ่นนี้นะครับระบบไฟจะเข้าที่คอยเย็นนะครับระบบเมนนะครับจะเป็นสายตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น สองหมื่นห้าพัน ก็จะเข้าที่ คอยร้อนนะครับ วางแป๊บหนึ่ง วางกัน อย่างนี้
ไปดึงดึงสปริงออกมา
ได้แล้วนะครับ ได้แล้วครับ
เลยมาพอดีอ่ะ เล็งดูสิ
สวัสดี ครับตอนนี้ยึดขาแขวนนะครับจะติด ตรงเสานะครับแนวเสาอยู่ต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งยึดข้างฝานะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่ติด คอยล์ร้อนนะครับ ถ้าติดเสานี่แนะนำให้ เสาอยู่ด้านคอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าอยู่ด้านโน้นแล้วก็ด้านนี้ ติดกับผนังที่ไม่แน่นนะครับจะทำให้เสียงดังนะครับ แต่ตัวนี้ยึดติดกับเสานะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่สั่นนะครับ ผมเองก็เคยติดตั้งมาผนังแบบ เป็นข้างฝานะครับเป็นไม้นี่นะครับ เคยติดมาแล้วนะครับก็ ไม่ดังนะครับ ตอนนี้ก็แนว แนวรางนะครับ จะเจาะผ่านแล้วก็ลงมาด้านนี้นะครับเดี๋ยวเข้าตรงนี้เลยนะครับ อืม
ไม่ได้เปิดแอร์เลย
ครับการนี้ก็จะลงแว็กนะครับ เปิดเครื่องแว็กครับ เปิดวาล์วนะ
ความเย็น
เดี๋ยวจะแว็กรอไว้สัก สามสิบนาทีครับ ครับตอนนี้แว็กมาได้ เลยสามสิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ ปิดนะครับ ปิดวาล์วนะครับ ปิดปั๊มนะครับ ก็จะดู เข็มนะครับ เข็มต้องนิ่งนะครับตรงนี้นะครับ
อืม นี่แล้วใส่ที่พักกันมั้ง
รอดูอีกสักครู่นะครับ แน่ใจว่าไม่มีรั่วนะนะครับก็ จะปิดวาล์วนะครับ เปิด น้ำยานะครับ ส่วนมากก็จะเปิด ท่อเล็กก่อนนะครับ จะเปิดท่อใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดทดลอง ได้แล้วนะครับ
เปิดได้เลยครับ ตัวนี้ ครับ
เบรกเกอร์ก็จะใส่ แบบนี้นะครับแล้วก็เจาะทะลุด้านหลังนะครับสายก็จะเดินด้านหลังเข้า รางด้านหลังนะครับ ตัวนี้สังเกตได้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงตัวดักอากาศตรงนี้นะครับเขาจะเจาะรูไว้ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็นแบบตันนะครับตัวนี้ก็จะ เขาจะมีโหมดสำหรับ ปิดนะครับแล้วก็อากาศก็จะ ผ่านช่องเล็กๆนะครับก็จะเป็น ลักษณะก็คือ เขาจะไม่ให้ลมโดนตัวนะครับ ก็อากาศก็จะแตกตัวนะครับออกมา รุ่นนี้มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ก็โดยการโหลดแอปนะครับ รุ่นนี้ มีสามดาวนะครับ ก็ประสิทธิภาพดีมากนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู นะครับ แต่ดูขนาดแล้วนะครับ น่าจะเท่าๆกับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน ครับ คือขนาด ไฟเย็นเขาใหญ่มากนะครับ การทำความเย็นน่าจะเร็วมากนะครับ ประสิทธิภาพดีนะครับ ก็ได้ถึงสามดาวนะครับ ครับ ตอนนี้เป็น speed สูงนะครับ ทำงาน speed สูงนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ดังนะครับ เพราะว่าแอร์มันเป็นแอร์ขนาดใหญ่นะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะฮะ งานก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ข้างในนี่เย็นฉ่ำแล้วนะครับ แบบเหลือๆเลยนะครับ เปิดแป๊บเดียวนะครับ เย็นทั่วห้องแล้วนะครับ วันนี้ขนาดห้องน่าจะประมาณ ตัวนี้น่าจะประมาณสามคูณสามคูณหกนะครับ ก็ประมาณสิบแปด ตัวนี้จะได้สิบแปดนะครับ ก็ถ้าใส่หมื่นสองก็จะ เล็กไปนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหมื่นเจ็ดก็ ถือว่ามีเผื่อนะครับ แล้วตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมด้วยนะครับ ก็ทำความ เย็นได้ไวมากนะฮะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ